เรลินแบล็กไรลินแบล็กประกาศโพสต์ผ่าน Facebook เตรียมบินตรงเดินทางมาที่ประเทศไทยอีกครั้งงานนี้สาวกน้องเรมี่ลุ้นจะได้ใครครองหัวใจน้องเรบอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเมื่อวันเสาร์ที่วันที่2กันยายน2566ายไรลินแบล็กเรลินแบล็กหรือคาเอดะอาซากุระได้อัปเดตสเตตัสผ่าน Facebook ส่วนตัว โดยได้ระบุว่าตนเองพร้อมคำและก,กลับมาเที่ยวไทยอีกครั้งในเร็วไมายามกนี้ระบุข้อความว่าเที่ยวบินของฉันไปประเทศไทยถูกจองแล้วฉันจะมาเมืองไทยเร็วๆนี้โปรดเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับฉันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราเอลิวแบล็กในกรุงเทพมหานครประเทศไทยหลังจากที่ก่อนหน้านี้รายลินแบล็กเรลินแบล็ก หรือคาเอดะอาซากุระได้มาพักผ่อนพร้อมเขาดาวปีใหม่ที่ไทยไปเมื่อปลายปีที่แล้วซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างอุ่นหนาะฝาข้างจากบรรดาแฟนคลับชาวไทยทำให้เจ้าตัวประทับใจในคนไทยและประเทศไทยแบบสุดๆเรียกว่าโพสต์ของน้องเรเพียงแค่ประโยคสั้นๆก็จุดประกายความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ให้กับเหล่าบรรดาชายหนุ่มให้กลับมากระชุ่มกระชวยด้วยหัวใจที่พองโตปรับปลื้ม เพิ่มกันอีกครั้งเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นสาวกแฟนคลับไรลินแบล็ก เตรียมตัวต้อนรับน้องเรกันได้เลยส่วนใครที่คิดถึงน้องเรสามารถติดตามน้องเรได้ที่ช่อง YouTube รายลินแล็กเรวดี Official YouTube Channel ซึ่งเป็นช่องไลฟ์สไตล์ของน้องเรทีจะเน้นไปทางอาหารและท่องเที่ยวนั่นเองได้เวลาปล่อยของรายลินแบ็กประกาศหาทีมงานขั้นเทพช่วยผลิตคอนเทนต์ R.A.E. ลินแบ็ e เล่าหมดเปลือกจุดเริ่มต้นอาชีพนักแสดงหนังสเปก